เรากำลังไปที่โรงแรม Vessel Inn นะคะ จากนี่ไป เก้า นาทีค่ะ สาม สถานี ตอนนี้อาอยู่ platform one นะคะหนึ่งเดี๋ยวเราไปกันค่ะ วุ่นวายมากเลยมีเด็กๆเนี่ยฮะ นะวุ่นวายไหมอ้ารถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นกันนะ โอเคอ่ะเรามาถึงแล้วนะคะ Vessel Inn ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเช็คอินกันนะคะ ถ้าฝนตกก็มีที่ใส่ร่มด้วยนะ อ๋อเขามีที่รับฝากกระเป๋าด้วยค่ะ โอเค เช็คอินกันในนี้มีฮีเตอร์นะคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะนะคะเขามีน้ำ mixed juice orange juice green tea แล้วก็น้ำเปล่า water ธรรมดานะคะ ก็ อืม อันนี้เป็น อ่า เป็นกาแฟค่ะ แล้วก็ hot cold water นะคะ ตึ้งตึ้งตึ้ง อ๋อเปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มค่ะ TripAdvisor นะคะ ได้อันดับที่สี่ของอ่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่ร้านอาหารตอนเช้าค่ะ อืมอืมอืม ไป นี่นะคะ มีอ่า vending machine ค่ะ ก็ น้ำต่างๆให้กด อืม ที่นี่มีอ่า laundry ด้วยนะคะ สามารถมาซักได้ ไหนดูสิ ก็จะเป็นอ่าหยอดเหรียญค่ะ เป็นตู้หยอดเหรียญ อืม ทั้งซักแล้วก็อบนะคะ มีให้แลกเหรียญด้วย อ่ะพี่กัสทิ้งขยะเลยครับ อ้าวไป
แม่พาเขา ไปดูหิมะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูหิมะกัน เป็นคูปอง breakfast นะคะ เด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบก็จะกินทานฟรีนะคะ ตอนเช้า แล้วก็นี่เป็นอ่า มีแปรงสีฟัน สบู่ นี่เป็น slipper ของเด็กค่ะ
Slipper ก็มี
แล้วก็ชุดนอนค่ะ เป็นสองเซตนะคะ อันนี้ก็พอฟรีเหมือนกัน เป็นพวก amenity นะคะ พวกแบบ มียางรัดผม มีcotton bud แล้วก็แปรงสีฟัน หวีแปรงสีฟัน ที่ใส่รองเท้า แล้วก็พวก bath powder แชมพู cleansing oil ก็มีค่ะ wash face อืมทิ้งก่อนอ่า shower cap ก็มีถึงแล้วนะคะ ห้องที่ Vessel Inn นะคะ Hotel หนึ่งสามศูนย์สองค่ะ แล้วเข้ามาปุ๊บ อ้าวทำไมเข้ามาแล้วเจอเด็กก่อนเลย
เด็กๆทักทายหน่อยคนนิจิวะ
ก็ ถือว่าห้องก็ใหญ่อยู่นะคะสำหรับ ใหญ่แหละ ก็เด็กมันยังเล็กอยู่เนาะ อ่าอุ้ยวิวอะไร
มีทีวี
เต้นเต้นเต้นมีทีวีด้วยมีอะไรอีก
มีที
มี
เตียง
ถือ
เก้าอี
ถือว่าใหญ่ถ้าเทียบกับในโตเกียว
้ ใช่ นี่ มี
นี
ชุบ
่
ว้าว
ชุดชงเอ้ยแก้วกาแฟแก้วน้ำ
วิวเมืองนะคะ อันนี้เป็นชั้นสิบสามค่ะ สูงที่สุดเลย
สูงสุดเลย
ใช่ใช่ใช่
เย
มีห้องน้ำด้วย อ้าวเดี๋ยว้นะเดี๋ยวเปิดดูทีละอย่างอ่ะมีที่มี
นี่ ชงกาแฟได้เออต้มมาม่าชงกาแฟ
นี่ต้มมาม่าได้นะคะ อันเนี้ยตู้เย็นแน่เลย
เออ
มีตู้เย็นนะคะมี
ตู้เย็น
refrigerator ต้องเปิด on ก่อนแต่ว่า อันนี้อะไรเอ่ย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นกองเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศ อืมถังขยะ
แล้วก็มีชุดนอนสำหรับพ่อกับแม่
ชุดนอนผู้ใหญ่
นี่
เมื่อกี้ของเด็กนี่เขาเอามาให้ เด็กสองคนฟรีนะครับ นี่
ฟรีขอได้ค่ะ
เออ
ก็จะมีเอาไหนเอามาเอามามากลางกันสิ เด็กห้าขวบคือจะฟรีนะคะ อันนี้เป็น slipper
ไม่เกินห้าขวบนะ อืม
อันนี้ใส่ลงข้างล่างได้อยู่
slipper เด็ก
อ่าแปรงสีฟันสำหรับเด็กน่ารักมากเลย
แปรงสีฟันชุดแบบ อืม อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไร
body wash
body wash ไว้ขัดตัวนะครับ แล้วอันนี้เป็นชุดนอนเด็กถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้
ชุดนอน pajamas
นี่
ผ้าเช็ดตัว
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้า
แล้วก็หมอนหมอนจิ๋ว
หมอน เยี่ยมมากครบ
หมอนเล็กแม่ขออีกใบนึงได้ป่ะแม่ชอบ ไหนเอาพาไปทัวร์ห้องน้ำหน่อยสิ
อืมไหนดูสิห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่างเด็กเล่น
มีมีอ่างไหม
มีอ่างเด็กเล่นด้วยนะครับ
เออมีอ่างได้
แล้วก็มีพวกแบบแชมพูสบู่ให้
แล้วใคร
แล้วก็เป็น เป็นนี่เป็นแบบเป็นโถส้วมแบบที่เป็น
ชักโครก
auto เนาะ กดได้ โอเค
ใครเอาดอกไม้ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย
มีอะไรอีก มีตู้เสื้อผ้า
หมาน้อย
อ่อย เปิดไงอ่ะ อ่า ตู้เสื้อผ้าสำหรับแขวน อ้าว แล้วก็มีรองเท้าด้วย slipper พ่อกับแม่นี่เอง โอเค เอาละ เดี๋ยวเราขอ
ได้นะ
ขอไปแต่งตัว ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ บาย
แขวนโค้ดเรียบร้อย เจออันนี้โคตรดีเลย
อ่ะ
ก็คือมันเป็นแบบสเปรย์สำหรับแบบว่าฉีด เหมือนซักเสื้อผ้าแห้งๆอ่ะ
อ่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดไปกินปิ้งย่าง
อ่า
มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฉีดปึ้ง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 อย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าโอเค
เออกลิ่นหายวางแบบเออตากทิ้งไว้เดี๋ยวกลิ่นหาย
อ่า
คือดีอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงปะ
ตอนนี้สี่โมงสิบเจ็ดนาที
สี่โมงแต่ว่าแบบมืดมากดูดิมืดมาก
เออ ก็คือ
ที่เนี่ยมืดมืดไว
อุณหภูมิ
อุณหภูมิประมาณสามองศา
สามองศาเออ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไปไหนเนี่ย
กำลังดีนะ ไปเอ่อซูซูกิโนะ
คือโดยการเดินไปค่ะ ประมาณหนึ่งโลใช่ไหม
อ่าใช่เราเดียว
หนึ่งจุดสองโล โอเค
เดินเล่น
เดินเล่นกัน อากาศดีๆ
เด็กๆมาจูงมือกัน
ไป มาแปรงฟัน เร็วๆ เราจะไปกินข้าวเช้ากัน สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอโกไซมัส
กำลังจะไปกินที่ร้านอาหาร อันดับสี่ของญี่ปุ่นนะคะ by TripAdvisor ค่ะ อ่า เวลาเปิดหกโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ โอเค อันนี้เป็นจานจานช้อนส้อมของเด็กนะคะ นี่นี่นี่ คนเยอะมากเลยช่วงเจ็ดโมงมันเป็นช่วงแบบ prime time อะเนาะ
ไข่เสร็จ
เดี๋ยวเขาหยิบหยิบจานไปให้เด็กก่อน เอ๊ะหรือว่า เดี๋ยวค่อยไปตักใส่ก็ได้ไหม corner จะเป็นของเกี่ยวกับฮอกไกโดโดยตรง อ่า อันนี้อะไรนะพ่อข้าว
มันเป็นข้าวสองสองแบบก็คือ
อ่า
ข้าวซูชิฝั่งขวา
เอ้ยเดี๋ยว
ข้าวกับข้าวสวย
อ๋อ
ธรรมดาฝั่งซ้ายแต่ว่าก็เป็นข้าวญี่ปุ่นทั้งสองแบบ
แล้วเรากินข้าวไหนกัน อันนี้ข้าวธรรมดาเหรอ
เขากินข้าวเขากินข้าวซูชิ
มันก็จะแน่นๆเหนียวๆกว่า ส่วนอันนี้เป็นข้าวธรรมดา แม่กินข้าวธรรมดาสองแล้วก็แซลมอนนะคะ แล้วอันนี้เป็นพวกมากุโระค่ะ อืม เราก็โปะไปก่อน นี่ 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 อืม เดี๋ยวเราไปโปะฝั่งนู้นต่อค่ะ จะมีเป็นพวกไข่ ไข่ที่แบบใช้สำหรับ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ชีล่าใส่ไม่เป็นแต่ว่าตกแต่งจานได้อยู่ นี่ไปตกแต่ง สาหร่ายด้วยนะ โอเค สาหร่าย แล้วก็ใส่พวกโชยุแล้วก็วาซาบิค่ะ เพราะที่โต๊ะเขาไม่มีอะไรให้ อืม เห็นนะ แล้วก็ โอ้ยทำไมเบาบางเหลือเกิน นี่ค่ะ อันนี้เป็นถ้วยที่สองของแม่นะคะ ข้าวซูชิ นี่มันไม้ อืม อ้าวทำไมช้อนไม่เท่ากัน อันนี้เป็นข้าวซูชิค่ะ แม่คือจะลองทั้งสองแบบเลย นี่ โอ้ ข้าวซูชิมันจะแน่นๆกว่า ข้าวเรากินแค่นี้ก็พอมั้ง อืม อืมถ้าเขาเอาโอตาเตะมาเพิ่มนะคะเมื่อกี้ เวิร์กโอตาเตะ เราก็จะลงโอตาเตะกันสักหนึ่งชิ้น ชิ้น สามชิ้นก่อน ปึ๊บแล้วต่อด้วยปูค่ะ ปูเราใส่ฝั่งนี้แล้วกัน อืม สควิดเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ลองนิดนึงสองชิ้น นี่ค่ะ ส่วนอิกุระนี่แซลมอนโรลโปะไปเลยค่ะ ไม่อั้นนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะรัวๆนี่เอาล่ะ ต่อไปเป็นวาซาบิอ้าวอันนี้มันเป็นเซตอะไรไม่รู้อะซุปนี่ค่ะ ใส่วาซาบิ มีพวกขิงสับด้วยนะ วาซาบิ เน้นๆ โอเค โอเค ไปกันเด็กนะคะ กินปลา แล้วก็พวกผักค่ะ นี่ อืม กิน อันนี้มีเป็นมันฝรั่ง เป็นพวกมันฝรั่ง แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อ่า ซุปแกงกะหรี่ เด็กกินอะไรดี อันนี้เป็นอะไร มิโซะซุปค่ะ เดี๋ยวพ่อกินซิ มิโซะซุปซิ อืม อืม คนละเซต โอเค นี่นะคะ เราตักมาแบบหน้าล้นๆกันเล่ย
นี ดูนี่
ของโปรดของเขาเลย
นี่คือ เขาเรียกว่าไข่เซนด้งอืม
อืม
เมื่อกี้ก็พาไปดูนะมีอะไรมั่ง แต่ที่เด็ดคือนี่เลย ไข่ปลาแซลมอนแบบไม่อั้นนี่อิกุระนะ แล้วก็จริงๆอ่ะตักมาเนี่ยมีมีมากุโระด้วย
อืม
เห็นป่ะปลาทูน่าสับ
อืม แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร
แล้วก็ อันนี้ใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้ไข่ปลาคอส
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
มีแล้วแต่บางวันบางเออ
อืมอืม
อันเนี้ยก็ก็เด็ด
อืม
แล้วก็เมื่อกี้มีโฮตาเตะนี่
โอตาเตะ
โฮตาเตะ
อ้าวโอตาเตะเขาไปไหนเราไม่รู้อ่า
นี่ แล้วก็แซลมอน
อ่า
แล้วก็กุ้งหวาน
กุ้งหวาน
ใช่
เอากินกุ้งหวานดิ
ก็คือทุกคนกินแบบไม่อั้น
อืม
<laughs> อืมอืมแม่
ขอเปลี่ยนช้อนก่อน อันนี้ช้อนเล็กเห็นช้อนใหญ่แล้ว
โอ้โหจะเอาจานไหนดีวะเนี่ย นี่คือตักแบบไม่อั้นนะครับ
นี่
แล้วพ่อกับแม่ก็คนละคนละสอง
อันนี้ขอขอใส่นิดนึง
มา อ่าใส่มา
ตืด อันนี้ค่ะ เอาจานนี้ค่ะเพราะเน้นๆล้วนๆเลย นี่นะคะ อ้าวมีโอตาเตะนี่นะ
กินโชว์หน่อย หื
อืมแตกในปากละลายในปาก
ม เป็นไงมั่ง ความรู้สึก
กรึบกรึบกรึบ
<laughs>
กินให้มันฟินไปเลยวันนี้ อืม นี่ค่ะ
หืม
ปากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วดูวิวข้างหลัง วิวเมือง
บิวเมือง
ชิลมาก
ดีมาก ห้องอาหารอยู่ชั้นสองค่ะ
หืม แล้วเป็นไงบ้างไข่เป็นไงบ้าง
พ่อไหวไหม ไข่แบบสด
นะ ไม่เค็มมาก
ไม่เค็มมากคือแบบมันพอดีกับข้าวอ่ะ
เออไม่เหมือนไข่ เออ
อืม
มา
อ่ะ
ลองมั้งสิ
เรามีเวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อ่ะ อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีข้าวบ้างปะเนี่ย
โอ้ ยตาย ไม่มี ไข่ล้วนๆ
ว้าว
อืมแตกระเบิดระเบิดแตกระเบิดระเบิด <chuckles> อืมอร่อย อืม
อืม
อืม ข้าวไหนวะอืม
หาข้าวไม่เจอเหรอ
อืม อืม
อ่า ฟินฟินค่ะเนี่ย
อืม อืมฟินมากอันนี้ไข่ปลาคอส
อร่อยไหม
สองไข่มาเจอกันอืม ว้าว <chuckles>
สด เมื่อกี้ได้ลองกินโอตาเตะแล้วอร่อยค่ะ
อืม
คือแบบไม่เหมือนที่เราไปกินที่ไทยเนาะ นี่ของที่ราบหมดแล้วหนึ่งถ้วย เดี๋ยวจะต่อมันจริงๆมันมีถ้วยยักษ์ด้วยแต่เราเอามาทีถ้วยจิ๋วๆก่อน
ไม่คือขนาดกินโฮตาเตะที่ ที่ประเทศไทยร้านดังนะ
อืม
ยังมีกลิ่นอ่ะเออ
ยังไม่เออแต่อันเนี้ยคือแบบ
อันนี้ของโรงแรมนี่อาหารเช้าโรงแรมนะ
อ่ะ อืม แล้วเราจองมาแค่สามพันกว่าบาทเอง
อืม ฟินว่ะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลย
ตอนนั้นทำเข็ดนะเข็ดทั้งไออะไรนะ
อืม
ยุกเกะแล้วก็ไอเนี่ย
อืมอืม
เข็ดแล้วแบบไม่กล้ากินเลยสรุปมากินที่ญี่ปุ่นคืออร่อยทุกอย่างค่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ เนี่ย
อืมอร่อย
สดเนาะ
อืมใช่
แล้วปูอะเอาปูไปเลย เป็นกินมันซาซิมิอะนะ
อืม ปูก็
ขอลองแซลมอนหน่อย แซลมอนปึ้ง จิ้มก่อน อืมอ๋อ
เหรอ
มันมีติดมันติดหนังด้วยใช่ปะล่ะ
เออแปลกดี
มันก็จะแบบมันๆนิดนึง
อืม
เอ้ยอร่อยอร่อยเมื่อกี้ไม่ได้ตักมา
ไม่ คือต้องบอกก่อนว่า พวกอาหารทะเลที่ฮอกไกโดเนี่ย สดและมีไขมันแทรกทั้งหมดเลย
มัน เออ เนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะ
น้ำมันเย็น
อืมน้ำมันเย็นปลาเลยมีไขมันค่ะ
อืม ใช่ยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
เนี่ยขึ้นเงามาก
อืม
อืม
อร่อย
เฮ้ยฟินว่ะ
เอ้ยเด็กๆกินอะไรเนี่ยมีมิโซะมีไส้กรอกมีคาราเกะนี่ว้า
อืม อืม
วันนี้เราเป็นทีมนะคะทีมแดงกับทีมน้ำเงินนี่เว้ยบ๊ายบาย้
เย
ฮัลโหลอันนี้ อันนี้ทีมแดงทีมแดงไม่สนใจเลย Let's go
นี่ครั้งแรกของเวกัสนะครับ อืม
ไข่ปลาอิกุระ
เป็นไงบ้าง ชอบไหม
โอ้
อู้เวกัสชอบกิน
เยี่ยมมากอันนี้จะมีพวกน้ำอ่ากินทีนะคะแล้วก็มินิเมตค่ะน้ำส้ม โค้ก อืมอันนี้คาปิเลตโต แล้วก็น้ำที่แบบอัดแก๊ส อืมค่ะมีหลายแบบมากเลย แล้วก็มีพวกโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตที่เป็นพร้อมดื่มแล้วก็นมค่ะ แล้วก็เป็นชากาแฟนะคะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อืม ได้ไหม เยี่ยม
มาเติมรอบที่สองแล้วค่ะ จานที่สามค่ะ แบบ ล้นล้น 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 อืม เอ้ย
อือหือ
ของเวนิสลองกินดู
อืม
กระดึงกระดึง อืมมันแตกในปาก วิ อร่อยไหม แตกในปาก
นี่คนนี้ชอบ อร่อย
อันนี้ของแม่เอง
นี่อะไรเนี่ย
หืม
ไข่ปลาเจอไข่ปลา
ไข่ปลา อ๋ออันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไร นี่ไข่ปลาเจอกับไข่ปลา
อืม
อือ
โอ้ตายแล้ว นี่ไม่มีข้าวเลยเหรอแม่
มีมีนิดนึง
อ๋อ
ให้แบบกรุบกริบ
กรุบกริบ
อืม
ที่สุด
อืม ไข่เจียวไข่นี่แบบที่สุดอ่ะอืม
เนาะเออ
ไข่ค่ะ อืมอร่อยมากค่ะ นี่คือ station ไอติมนะคะอันนี้ชอบไหม
ชอบ
ไอติมอ๋อเขาไม่เห็นมีชาเขียวเลยอ่ะ นิเซโกะไอศครีมนะ มันเป็นไอศครีมของนิที่นิเซโกะเลยแล้วเนี่ยเนี่ย มีเป็น Coffee Jelly Grape Jelly แล้วก็ Mandarin Orange เป็นอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็น bean cake ถั่วแดง แล้วก็มีพุดดิ้ง เอาวันนี้เอาพุดดิ้งไปดีกว่า พุดดิ้ง อ่ะ ถือไป
แล้วก็ไอติมมา
เอาไหน ไอติมเดี๋ยวใส่ไป อันนี้อ่ะ bean cake เดี๋ยวเราลองเอาไป อันนี้เป็นนิเซโกะไอศครีมนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นของนินิเทโกะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืมดีนะ
ส่วนอันนี้เป็นพุดดิ้ง
อืม
อ่ะลองลองชิมดู เอาวันนี้ลอง
แสดงว่าต้องเป็นแบบ
ไหนชิมดิ
นมฮอกไกโดแน่เลยอะ
เหลือม
เป็นไงอะ
อืมหอม
อื
อืมหอมนมมากเลยอ่ะ
ม
วันนี้ลองดู
อืม
ลองดูว่าอร่อยไหม
ดูหน้า
เฮ้ย ทำไมกินแต่ไอเนี่ย กินแต่ท็อปปิ้ง
เป็นไงวันนี้
อร่อยไหม
ไอติมไปด้วย
โอเค อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเนี่ย เป็นแบบ
อะไร
กลิ่นนมแบบหอมเตะขึ้นจมูกเลยค่ะ
อืม
อร่อยมาก อันนี้เป็นพุดดิ้ง
อืม
อืม พุดดิ้งก็อร่อย ของหวานที่นี่อร่อยนะคะส่วนอันนี้เป็น
อืม
bean อืม อร่อยเหมือนกัน
อืม
เหมือนของหวาน
ไม่หวานมาก อ่ะ
เหมือนของ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
การผสมผสานกันระหว่างไอติมนะ เป็นไอติมนมฮอกไกโดนั่นแหละ
นิเซโกะ
เออเป็นของนิสโกะ
อร่อยนะ มันหอมมากเลย อันนี้เป็นไง บวกกับบวกกับแพนเค้ก
อืม ฟินมากอ่ะ
พ่อยังไม่กินเท่าเวนิสค่ะเวนิส
อืม
หลายจานแล้ว ขนมหวาน
นี่ก็กินนมฮอกไกโดมาสองแก้วแล้ว
เออ ไหน หอมดิ
อืมหอมมันเมื่อกี้เกลือกินอืม
สองแก้วแล้ว อืม
กินข้าวอิ่มมาก
อันนี้เราก็อยู่ยันแบบเขาปิดเลยนะคะ นี่ ปิดแล้ว ห้องอาหารปิดเก้าโมงครึ่งก็อยู่ยันปิดเลยค่ะ แล้วก็อิ่มมาก อิ่มไหมวันนี้ อิ่ม วายอร่อยแต่อิ่มเขามี ผ้าเช็ดตัว มาให้เปลี่ยน นี่เขาจะวางไว้ข้างหน้าคือเขาไม่ได้ make up room เฮ้ยอิ่มมากหิมะตกแล้วค่ะ
โอ้ย จริงๆเราต้อง ปิดกระเป๋าแน
อืมหิมะตกเข้ามาแล้วเนี่ย
่
อืม
เห็นไหมเด็ก
เข้าหิมะไหม
ๆเออ
นี่หิมะแล้ว นี่ไง หิมะเข้ามาในห้องแล้ว ว้าว
เย็นไหม Day two.
แล้วอันนี้ข้าวอะไรเอ่ย
เออ
ข้าวญี่ปุ่น
นี่
ข้าวธรรมดา
เออใช่ข้าว
ญี่ปุ่น
ข้าวซูชิ
ข้าวซูชิ
นะ เราจะทำเอ่อ ทำโบกัน
อ่า
ไข่เซนด้ง ดีไหม
อ๋อ
ทำไข่เซนด้งกันเดี๋ยวชิม นี่ใส่ข้าวนิดเดียวเหรอ
อืม
อืมโอเค อันแรกเดี๋ยวเราเอาโอตาเตะก่อน
อืม ได้ได้
นี่ เอาเลยโอตาเตะ นี่ โอตาเตะแบบ ฟินฟินแม่อ่ะ อึ๊บเอ เอ อืม
ใส่ให้เขาด้วยได้ปะ
อ่าได้นี่ไง
อ้าว
อ่า เอากี่ตัว เมื่อวานกินโอ
สามสามก่อน
อ่าโอเคเมื่อวานกินโฮตาเตะน้อยกันเลย
โอเค อืม
เลยเอาหนึ่งอัน
เอาเดี๋ยวไป
โอเค
ปึ้ง
เขากินหมึก ปูปูเราไม่กินเดี๋ยวเราไปกินที่โอตารุ
หมึกแม่ไม่เอา อ่า อันนี้ปู
โอเค โอเคอ้าวนี่
เฮ้ยเวนิสเวนิส
อิกุระนี่ อิกุระ อิกุระโอเค
เวนิสไม่มา
อะไรนะ
เวนิส
อ่า อันนี้ด้วย
ตักให้แม่ด้วย
มา ครับ อันนี้ของคีล่า แล้วก็ของคีล่าอือ
เฮ้ยโอเค เออโอเค เอาไปเลย
โอเคเอาไปนี่วันนี้มีมักโนะด้วยนะ
แล้ววนผิดทาง
อืม
อืม
เห็นไหมแม่ มากุโร
แม้วนไปก่อน ชามเล็กมันไม่สะใจมันต้องชามใหญ่แล้วล่ะ เอบิโบตัน ชิมเฉยๆกุ้งหวานไม่ใช่เอบิโย แล้วก็ แซลมอน ราดไปเลยจ้า แล้วก็อันนี้เป็นไข่ปลา อืม อันนี้เป็นทูน่านะคะ เอ่อ อืมวนไปฝั่งนู้น ใส่อิกุระก่อน ว้าว
อุ้ย เดี๋ยวนะ
เอาใหม่ลบไปเลย
เย้ เช้านี้
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ
วันที่สอง
เราก็รู้การจัดการให้มันดีขึ้น อ่า อันนี้คือโบใหญ่
โบใหญ่
แม่ทนไม่ไหวแล้ว อันนี้โบเล็ก นี่
นี่โบพ่อ
โบพ่อ
โบพ่อ
พ่อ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 หมดเลย
นี่พ่อพ่อ
แล้วก็ทานไม่อั้นนะคะ ตักได้ตลอดเลยค่ะ นี่วิววันนี้หิมะตก
หิมะตก ข้างนอกนะ
หิมะสวยไหม ชอบไหมจ๊ะ อ่า ชอบ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงคนก็เต็ม เต็มห้องอาหารเลยนะคะ เราตื่นสายค่ะ โอเค เราเริ่มกินกันเลยดีกว่า Day สองมีอะไร
อืม
คุณน่ะ
มีอ่าใช่มากุโระ แล้วก็วันนี้ <coughs> เพิ่มโฮตาเตะ
ปกติอร่อยอ่ะ
กินเยอะกว่าเดิมเอออร่อย
มันไม่มีกลิ่นเลย อย่างที่บอก
โฮตาเตะฮอกไกโดนี่อร่อยจริง
อืม
อืม อืม อืม
อร่อยเนาะ
ปึง
เป็นสดๆเฮ้ยไปหิวจังไหนมา
อืม คือแบบของญี่ปุ่น
กุ๊บกุ๊บกุ๊บเลยเหรอ
อืม
อืม โอ้
อืม
วันนี้ต้องใช้พลังงานเยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าหิมะตก
อืม อืม อืม
ดูสิ คุ้มสุดแล้ว
อืม
นอนคืนละสามพัน
อืม
กินไปเท่าไหร่แล้วล่ะ สองมื้อติด แล้วเด็กๆกินอะไรบ้าง นี่ ไส้กรอก คือจะบอกว่าไข่ที่เนี่ยเป็นไข่เกรดกินได้นะคะ ไข่ดิบ นี่ปุ๊บ
ไข่ไก่นะ
อุ้ย มัน
ไข่ไก่เปลือกขาว
มันเด้งไปแล้วอะ โอเค ไม่เป็นไร เราจัดไม่สวยเลยอะ ไม่เป็นไร
ต้องทำต้องทำหลุมก่อนตอนแรกไม่เป็นไร
อยู่อย่างนี้ก็ได้ ตั้งอะไรนะ
ต้องทำหลุมก่อน
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กินได้ นี่ ไอมัชชะค่ะ นี่ค่ะ ของหวานที่เอามาวันนี้ เป็นไง
อืม อืม
ผลไม้ ปิดด้วยผลไม้ค่ะ
ก็หวานหวาน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี วันนี้เรากำลังจะไป
กำลังจะไป อะไรโอตารุเพื่อ
โอตารุ ไปเล่นหิมะ
นะเราจะขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ชื่ออะไรนะ
เอ่อเทนเทนกุงกาวะเทนกุนาวะ
เป็นกู ใช่เดี๋ยวนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนแล้วไปเล่นหิมะกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานี อันนี้คือซัปโปโร station ใช่ไหม
ใช่
เพื่อที่จะขึ้นรถ ขึ้นรถไฟไป
ขึ้นรถไฟไปโอตารุ
โอตารุประมาณ ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้
ใช่คืนนี้ได้ไปนอนโอตารุคืนนึง
นอนโอตารุคืนนึงค่ะ แล้วก็กลับมาที่ ซัปโปโรใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค